คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coinmarketcap.com ตัวอย่างเช่นทาง CoinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ 5.4 คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ 570 และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 720 สินทรัพย์ทำให้ CoinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและกับสวัสดีเพื่อนๆสายกาวที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทยหลังจากที่เราได้เห็นการวิ่งขึ้นแบบพาราโบลาของ Bitcoin การฟื้นตัวครั้งใหญ่ที่สุดในระบบนิเวศของสกุลเงินดิจิตอลเนื่องจากเกี่ยวข้องกับการเพิ่มมูลค่าตั้งแต่ต้นเดือน cryptocurrency ชั้นนำทำราคา all time high เหนือราคา 31,000 US ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้วหลังจากแนวโน้มขาขึ้นสอดคล้องกันซึ่งได้รับแรงหนุนจากตลาดกระทิงตามข้อมูลเชิงลึกจากผู้ให้บริการวิเคราะห์ตลาด crypto อย่าง Glassnode การเติบโตของ Bitcoin จากระดับ 25,000 ดอลลาร์ไปสูงกว่าระดับ 30,000 ดอลลาร์ส่งผลให้เหรียญ short term holder มากกว่า 1.8 ล้านเหรียญเข้าสู่กำไรเปอร์เซ็นต์ของที่อยู่ที่ทำกำไรคิดเป็น 96.9% ของ Bitcoin ในหมวดหมู่ของอุปทานระยะสั้นนี้โดยสัญญาณดังกล่าวได้มี undertone ที่มีแนวโน้มมากและมีแนวโน้มทั่วไปที่เห็นได้ถึงการไหลเข้าของเงินทุนมากขึ้นเมื่อความกลัวรอบๆสินทรัพย์หนึ่งได้บรรเทาลงนี่เป็นกรณีของ Bitcoin เนื่องจากการฟื้นตัวของราคาล่าสุดและการทดสอบแนวต้านที่สำคัญที่สุดอีกครั้งในรอบหลายเดือนจากข้อมูลบนเครือข่ายปริมาณการซื้อขายของ Bitcoin นั้นยังตามไม่ทันกับความรู้สึกที่เป็นบวกเหล่านี้เนื่องจากมันลดลงถึง 42% ในขณะที่เขียนหากปริมาณการซื้อขายรายวันได้ไต่โมเมนตัมของราคาปัจจุบันเราสามารถคาดหวังการก้าวกระโดดที่สำคัญในระยะอันใกล้นี้และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 30,307 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 0.51% ในช่วง 1 สัปดาห์ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 15.02% และในช่วง 1 เดือนราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 13.44% ในฝั่งของทางเทคนิคตอนนี้ยังคงมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงในฝากฝั่งของตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราตอนนี้ Bitcoin ยังคงอยู่ในโซนสีแดงซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นในฝากฝั่งของตัว Snapper เองตอนนี้ยังคงส่งสัญญาณให้นักลงทุนเข้าซื้อ Bitcoin ในฝากฝั่งของตัว MCDX ตอนนี้สัญญาณของนักเก็งกำไรเริ่มที่จะวิ่งเข้ามาเก็งกำไรในเหรียญ Bitcoin กันเป็นจำนวนมาก และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ